Vi โปรแกรมแก้ไขข้อความ Vi เป็นโปรแกรมแก้ไขไฟล์ข้อความที่มีใน Linux มายาวนาน Vi เป็นโปรแกรมที่ใช้งานค่อนข้างยาก แต่มีข้อดีที่โปรแกรม Vi จะมีอยู่ในระบบปฏิบัติการ Linux ทุกตัว ทำให้เราสามารถใช้งานบน Linux ค่ายใดก็ได้ทันที การไปยังส่วนต่างๆของเอกสาร การเปิด Vi ให้พิมพ์คำสั่ง vi ตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการเปิด เราสามารถเลื่อนไปยังบรรทัดด้านล่างได้ด้วยการกดปุ่ม J หรือลูกศรลงเพื่อเลื่อนลง เราสามารถเลื่อนไปยังบรรทัดบนได้ด้วยการกดปุ่ม K หรือลูกศรขึ้น เพื่อเลื่อนไปยังบรรทัดด้านบน และปุ่ม L หรือลูกศรขวา เพื่อเลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางขวาทีละตัวอักษร และปุ่ม H หรือลูกศรซ้าย เพื่อเลื่อนไปทางซ้ายทีละตัวอักษร เราสามารถกระโดดข้ามไปยังบรรทัดที่เราต้องการได้ ด้วยการกดปุ่ม colon ตามด้วยหมายเลขบรรทัดที่ต้องการไป แล้วกด Enter เคอร์เซอร์จะกระโดดไปยังบรรทัดที่เราต้องการ เราสามารถค้นหาคำที่เราต้องการได้ ด้วยการกดปุ่ม slash ตามด้วยคำที่ต้องการค้นหา แล้วกด Enter เพื่อค้นหาคำนั้น และเราสามารถกดปุ่ม N ได้ เพื่อค้นหาคำนั้นต่อ การแทรกข้อความ การแทรกข้อความให้เราเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการแทรกข้อความ แล้วกดปุ่ม I เพื่อเข้าสู่ Insert Mode จากนั้นพิมพ์คำต่างๆ ที่เราต้องการลงไป เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว ให้กดปุ่ม Escape เพื่อออกจาก Insert Mode การลบข้อความ การลบข้อความให้กดปุ่ม X ตัวอักษรที่อยู่ในตำแหน่งของเคอร์เซอร์จะถูกลบออกไป เราสามารถลบครั้งละมาก ๆ ได้ ด้วยการกดปุ่ม D ตามด้วยจำนวนตัวอักษรที่ต้องการลบ แล้วกดลูกศรเพื่อลบไปยังทิศทางที่เราต้องการ ตามตัวอย่างจะลบตัวอักษร ห้า ตัวอักษร โดยลบไปทางขวา เราสามารถลบตามจำนวนของบรรทัดได้ ด้วยการใช้คำสั่ง D ตามด้วยจำนวนบรรทัดที่ต้องการลบ แล้วกดลูกศรขึ้นหรือลูกศรลง เพื่อลบบรรทัดด้านบนหรือบรรทัดด้านล่าง ตามที่เราต้องการ ในกรณีที่เราต้องการลบบรรทัดในตำแหน่งที่เคอร์เซอร์อยู่ ให้กดปุ่ม D D บรรทัดที่เราอยู่จะถูกลบไปทั้งบรรทัด การบันทึกและออกจากโปรแกรม เราสามารถบันทึกไฟล์ได้ด้วยการกดปุ่ม colon W แล้ว Enter เพื่อบันทึกไฟล์ ส่วนการออกจากโปรแกรมสามารถทำได้โดยกดปุ่ม colon Q แล้ว Enter โปรแกรม Vi ยังมีความสามารถอื่น ๆ อีกมาก ซึ่งสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ไอ เอ็ม ดอท โอ อาร์ จี